ถวายข้าวหวานเด้อ
อืม
เสร็จแล้ว
อ๋อยายถวายข้าวหวานถวายพระทุกเช้าใช่ไหมยาย
พระพุทธ นะ
เขาเรียกว่าถวายข้าวพระพุทธเหรอ
เออ
เอากล้วยเหรอ ส่วนใหญ่อะ
กล้วยผลไม้เขา
อ๋อ
มีหยังขาว
ถวายพระพุทธ
ขอให้ลูกหลานได้เย็นเป็นสุขเด้อปีใหม่มาแล้วปีเก่าถอยไปหมดแล้ววันนี้ปีใหม่ ขอให้ลูกหลานได้เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนครอบครัวก็ให้มีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรือง สาธุให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ มีแต่คนดี
ยายทำเป็นประจำเลยนะถวายข้าวพระพุทธ
ๆกับทุกมื้อละมันเลยบ่ลืม